EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ออกกำลังกายแล้วก็ต้องกินผักผลไม้นะคะคุณผู้ฟังอ่ะ Sad Aerobic นะคะแพนโทนนะคะไม่มีแฟนได้ไงแล้วเราเริ่มต้นกับรักเธอหัวทิ่มบ่ออันดับที่ 9สำหรับ Playlist of the Week นะคะชั่วโมงที่แล้วถามคุณผู้ฟังเอาไว้ว่า เสาร์อาทิตย์คุณคิดว่าไฮไลท์ของคุณคืออะไรนะคะมีความหลากหลายแล้วรู้สึกว่าโหคุณผู้ฟังเนี่ยทำนู่นทำนี่กันเยอะเหลือเกิน บางคนก็บอกว่าทำเค้กวันเกิดให้เพื่อนที่ทำงานเลิศบางคนก็ไปร่วมกิจกรรมล่องเรือตลาดริมคลองบางลำพูนะคะมีความสุขมากก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี <coughs> บางคนบอกว่าไฮไลท์วันที่ผ่านมาคือ ลองตื่นเช้าให้เหมือนวันทำงานดูแต่ก็ต้องกินกาแฟไป2แก้วนะเพราะปกติเนี่ยจะตื่นมาทำงานบ้านแล้วไม่นอนกลางวันใช่ไหมคะ ก็ดีนะแล้วก็เลยได้ดูหนังอีกหนึ่งเรื่องก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของคุณผู้ฟังบางคนก็บอกว่านอนในขณะที่บางคนบอกว่าได้เครื่องซักผ้าใหม่ก็เลยขนผ้ามาซักทั้งหมดอ้าวเข้าใจนี่ผีแม่บ้านวิธีซักผ้าให้สนุกมันก็เกี่ยวกับน้ำยาซักผ้าด้วยนะคะคุณผู้ฟังคะก็มันต้องใช้แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มเลือกให้มันถูกที่มันถูกใจเราแล้วมันมีวิธีซักก็ happy นะคะบางคนบอกว่า เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาใจฟูคือได้ไปดูน้องเพิร์ทที่เซ็นทรัลชลบุรีเห็นว่าห้างแตกอยู่พอสมควรกันเลยทีเดียวอ้อมเห็นภาพแล้วแบบโหคนอย่างเยอะแล้วคุณฟังบอกนี่คือครั้งแรกที่ได้ไปเจอน้องดีใจด้วยนะคะอ่ะเห็นไหมแต่ละคนมีความสุขคนละแบบบางคนก็บอกว่า ไฮไลท์คือการได้ดูคอนเสิร์ตน้องพีพี2รอบโชว์อลังการงานสร้างมากแบบ happy มากแล้วก็มีคนแบบว่าไปไฮไลท์ไปดูพีพีหลายคนเลยทีเดียวในขณะที่บางคนบอกว่า happy ที่ขับรถไปวิ่ง2ชั่วโมงที่ระยองพอไปถึงสถานที่สวยมากเป็นบึงน้ำแค่นี้ก็ happy และมีความสุขกับการขับรถฟัง content เพลินๆครับ น่ารักนะคะบางคนก็บอกว่าฝึกเดินแบบไม่ใช้ไม้เท้าได้แล้วค่ะอยากหายเร็วๆอยากไปคอนขอให้คุณผู้ฟังแข็งแรงนะคะแล้วก็กลับมาใช้ร่างกายได้ปกติแบบเร็วขึ้นนะคะก็ <coughs> ดีใจด้วยนะคะดีใจชื่นชมในความเข้มแข็งตรงนี้บางคนบอกว่า หลายคนก็มีไปตลาดพลูไหมไม่ได้เจอกันใช่ไหมคุณผู้ฟังก็ไปกันหลายคนเหมือนกันแฮะบางคนก็ มีนู่นนี่นั่นแล้วพอพูดถึงพีพีนิดนึงค่ะฝากเอาไว้นิดนึงไหนๆก็พูดถึงน้องกับคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นและบนคอนเสิร์ตมีใคร นายบายนายใช่ไหมแล้วก็มีกิ้นด้วยและอย่าลืมเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงสองคนนี้ตอนนี้ค่ะเตรียมตัวหาให้สุดซอยกับซองแดงแต่งผีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จาก GDH ที่จับมือกับ Billkin Entertainment และ PP Krit Entertainment จนกลายเป็นกระแสไวรัลในโลกโซเชียลกับการกลับมาแสดงคู่กันอีกครั้งนะคะที่หลายคนรอคอยของบิลกินแล้วก็พีพีซึ่งงานนี้ได้นักสร้างหนังมือทองชื่อก็คือคุณโต้งเราคุ้นชื่อไหมโต้งบรรจงและได้ผู้กำกับสายฮาอย่างคุณหมูชยนพนะคะ มาดูแลงานกำกับพร้อมกับขนนักแสดงมาไม่ว่าจะเป็นน้องก้อยรัชพร พี่จตุรงค์ใช่ไหมแล้วยังมีคุณรัศมีแขมีแอนนาชวนชื่นแล้วก็อีกเพียบเลยมาช่วยกันสร้างเสียงหัวเราะกันแบบจัดเต็มเจอกันเร็วๆนี้ก็คือ 20 มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะแต่แน่นอนอ้อมพูดมาขนาดนี้สำหรับชาว A-Time ฟังฟินชวนคุณมาหาก่อนใครค่ะใครที่เคยถามว่าคุณอยากจะ redeem point ทำยังไงอันนี้แหละมาแล้วนะคะวันอังคารที่ 18 มีนานะคะจะเป็นรอบ 2 ทุ่มที่โรงภาพยนตร์ควอเทียซีเนอาร์ตชั้น 4 ศูนย์การค้า M ควอเทียแค่คุณใช้ 5,000 point นะคะกดแลกรับบัตรชมภาพยนตร์ฟรีถึง 2 ใบ ซึ่งเราจะเปิดให้คุณ redeem ไม่ใช่ตอนนี้นะคะคุณผู้ฟัง เสาร์ที่ 15 มีนาคือเสาร์ที่จะถึงนี้ 10 โมงเช้าคุณฟังเรามาทุกวันคุณมี point พอแล้วล่ะ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปจำกัด 100 สิทธิ์เท่านั้นนะคะติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook A-Time และแอป A-Time ฟังฟินแล้วเรามาหาไปพร้อมๆกันนะคะ <coughs> ส่วนคุณผู้ฟังที่ถามว่าแล้วไฮไลท์ของพี่อ้อมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคืออะไร อ้อมพูดไปคุณผู้ฟังก็อาจจะขำก็ได้นะ คนเราไฮไลท์ในชีวิตมันไม่เหมือนกันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมายอมรับเลยก็นั่งคิดไฮไลท์อ้อมคืออะไรวะอ๋อแกว่งแขน <laughs> อ้อมลุกขึ้นมาตอนเช้าอ้อมตื่น 7 โมงเช้ามา3 วันแล้วอ้อมแกว่งแขนได้2 หนหมายถึงว่าแกว่งแบบ2 วันวันละ10 ทีก็รู้สึกที่แม่ฉันทำบ่อยๆเขาแกว่งแขนวันละ200 ทีว่ะฉันได้10 ที20 ทีฉันก็ภูมิใจแล้วมันก็น่าสนใจดีนะก็เลยแกว่งแขนมันมีประโยชน์อะไรบ้างคุณผู้ฟังประโยชน์ของการแกว่งแขนเนี่ยนะถ้าเราทำดีๆมันจะลดการสะสมของไขมันแล้วก็ลดความเครียดลดอาการปวดคอบ่าไหล่จากการทำงานอ้อมไม่ได้พูดเองนะคะ ศิริราชนะคะศิริราชบอกนะคะ ถามว่าวิธีแกว่งแขนให้ถูกวิธีมีไหมมียาวเบื้อยเลยคุณผู้ฟังมีตั้งแต่ยืนตัวตรงเข่าไม่งอแยกเท้าทั้งสองข้างออกจากกันโดยมีระยะประมาณกว้างหัวไหล่ปล่อยมือทั้งสองข้างลงตามธรรมชาติอย่าเกร็งให้นิ้วมือชิดกันเห็นหันอุ้งมือไปข้างหน้า หดท้องน้อยเข้าเอวตั้งตรงเหยียดหลังไม่ใช่เหยียบหลังนะคะถ้าเหยียบหลังตายนะคะอันนี้แค่เหยียดหลังผ่อนคลายกระดูกลำคอศีรษะและปากผ่อนคลายตามธรรมชาติจิกปลายนิ้วเท้ายึดเกาะพื้นนี่มันจิ้งจกหรือเปล่าวะส้นเท้าออกแรงเหยียบลงบนพื้นให้แน่น ควรงอบั้นท้ายขึ้นเล็กน้อยระหว่างบริหารต้องหดก้น หรือขมิบทวารหนักนี่มันเริ่มไม่เห็นได้ทำแบบนี้เลยวะ ตามองไปที่จุดใดจุดหนึ่งทำสมาธิให้ความรู้สึกอยู่ที่เท้าแกว่งแขนไปข้างหน้าเบาๆทำมุม30องศากับลำตัวและหายใจเข้า และแกว่งแขนไปข้างหลังให้แรงทำมุม60องศา เท่าที่ทำมาทั้งหมด ไม่ใช่อันนี้เลยอ่ะคุณผู้ฟัง เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวจะไปหาให้แต่ทั้งหมดเขาบอกอย่างไรก็ตามการแกว่งแขนเป็นภาพลวงตาว่าใช้กำลังแขน แต่ที่จริงเราได้ออกกำลังโดยใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ด้านล่างถึง12มัดเช่นกล้ามเนื้อสะโพกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าและด้านหลัง ก็ถ้าอ่านมา7ข้อขนาดนั้นน่ะ มันคง ไม่ใช่ภาพลวงตาแล้วล่ะค่ะคุณฟังน่าจะเป็นของจริง
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม ตราพันท้ายนรสิงห์มีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น และยาอมและสเปรย์แก้ไอ ตราตะขาบ 5 ตัว ชุ่มคอ ละลายเสมหะ
พรุ่งนี้กลับมาอีกครั้งกับคุณส้มมณิกาคนตาทิพย์มันจะมานั่งอยู่ตรงนี้2 ทุ่มถึง4 ทุ่มอังคารคลุมโปงไปด้วยกันกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายสูตรลดน้ำตาลลดเกลือโซเดียมอร่อยถูกใจใครๆก็ชอบพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นอาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงยาอมและสเปรย์แก้ไอตราตะขาบ5ตัวบรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะค่ะ
อังคารคลุมโปง X